HDF ย่อมาจาก High Density Fiber Board นะคะ แล้วก็บางที่อย่างของคลังวัสดุไม้เราก็จะมีส่วนผสมของหลาย ๆ อย่าง แต่ว่าจะเด่นกว่าที่อื่นตรงที่ว่าด้วยความที่โรงงานเราอะค่ะเป็นโรงงานผลิตพวกประตูไม้จริงนะคะเป็นรายใหญ่ของประเทศเราก็เลยใส่ตัวโครงไม้อะค่ะเข้าไปในด้านในของประตูมากขึ้นเยอะเป็นพิเศษอะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฝนนะคะ จากคลังวัสดุไม้ค่ะ บางคนถามว่าประตู HDF เนี่ยสามารถใช้ภายนอกได้ไหม ไม่สามารถใช้ได้นะคะ ด้วยความที่ว่า มันไม่ใช่ประตูไม้จริง ถ้าเกิดจะใช้เป็นประตูภายนอกเนี่ยจะต้องใช้เป็นประตูไม้จริง แล้วก็ต้องเป็นประเภทไม้เนื้อแข็งเท่านั้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดเป็นไม้เนื้ออ่อนอย่างเช่น พวกไม้สนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ไม่สามารถใช้ภายนอกได้เหมือนกัน ประตู HDF นี่เป็นประตูที่เหมาะกับการใช้ภายใน คือจริงๆ ถ้าเกิดเป็นแบบกึ่งภายนอก แต่ว่ามีกันสาดแบบว่าไม่ได้โดนแดดโดนฝนโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นประตูคั่น partition ที่จะแบบว่ามีระเบียงมีอะไรออกไปยื่นไปอีกในระยะแบบ2เมตร3เมตรอะไรอย่างเงี้ยถามว่าจะใช้แบบนั้นได้ไหมก็สามารถใช้ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าบางคนก็ซื้อไปใช้เป็นประตูภายนอกได้ แต่ว่าอายุการใช้งานอ่ะจะไม่ทนทานเหมือนประตูไม้ ถ้าประตูไม้เนี่ยเอาไปใช้ภายนอกเนี่ยอาจจะบอกได้เลยว่าอยู่เป็น 10 ปีขั้นต่ำแน่นอน ถ้าเกิดคุณลูกค้าเลือกประตูที่ถูกประเภทการใช้งานนะคะ แล้วก็มีการทำสี cover ประตูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานเข้าไปอีก ทีนี้ถ้าเกิดลูกค้าเอาประตู HDF ไปใช้ภายนอก อย่างที่ฝนบอกว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่าอาจจะอยู่ประมาณสัก 1 ปี สีซีด สีโซไม่ได้ติดปัญหาตรงนั้น ก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ แต่ว่าอายุการใช้งานฝนก็คิดว่าขึ้นอยู่ที่แต่ละบุคคลนอกจากบอกว่าใช้งานได้นานขนาดไหนเนี่ยไม่สามารถพูดได้ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณลูกค้าเอาประตูของเราไปทำสีหรือเปล่า ลืมบอกเลยว่าประตู HDF ของเราอะค่ะ ในราคาที่จำหน่ายอยู่ของคลังวัสดุไม้หรือว่าทุกๆที่เลยเบื้องต้นนะคะ ถ้าเขาไม่ได้บอกว่าเป็นทำสีหรือราคาแค่600กว่าบาท ราคานี้เป็นราคาที่ลงแค่สีรองพื้นนะคะ คุณลูกค้าไม่ได้เป็นราคาที่ทำสีสำเร็จแล้ว ถ้าคุณลูกค้าอยากให้เขาอายุการใช้งานนานกว่านี้ก็แนะนำทำสีเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะทำสีแลกเกอร์แค่ลงแลกเกอร์ก็ได้ ก็สามารถยืดอายุการใช้งานให้เขาใช้งานได้นานขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ จริงๆ ห้องน้ำเนี่ยสามารถใช้ประตู HDF ได้นะคะ แต่ข้อเสียของประตู HDF คือไม่สามารถที่จะโดนน้ำได้โดยตรง คือถ้าเกิดเป็นน้ำสาดเข้าไปแล้วเช็ด อันนั้นไม่มีปัญหาเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นการแช่ทิ้งไว้อย่างเช่นน้ำท่วม หรือว่าในห้องน้ำเปียกๆที่มีน้ำสาดตลอดเวลาจะเกิดอาการเปื่อยยุ่ยได้บ้างในส่วนที่ต้องสัมผัสน้ำ ดังนั้นก็สรุปนะว่าใช้ได้แต่ต้องเป็นห้องน้ำที่มีการแบ่งโซนแห้งและโซนเปียกนะคะ ของคลังวัสดุไม้ก็มีประตูที่ เป็น HDF ทำสีสำเร็จจำหน่ายด้วยนะคะ ก็จะราคาเพิ่มขึ้นไป ประมาณที่พันกว่าบาทนะคะพันกลางๆนะคะโรงงานของเราใช้สีเกรดพ่นอุตสาหกรรมนะคะเป็นสีเกรดเดียวกับที่ทำเฟอร์นิเจอร์ส่งออกแล้วก็ทำ สีประตูนะคะสำหรับส่งพวกโครงการนะคะทั่วประเทศเลยก็เป็นสีงานคุณภาพแล้วก็สามารถยืดอายุการใช้งานให้ประตู HDF ของคุณลูกค้าเนี่ยอยู่ได้นานเท่าตัวแล้วก็ป้องกันรอยขีดข่วนสามารถเอาเล็บไปขูด ก็จะไม่มีรอยนะคะแล้วก็สมมติว่าการเลอะคราบสกปรกเนี่ยค่ะก็สามารถเอาผ้าชุบน้ำหมาดๆสามารถเช็ดได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นประตูที่ไม่ได้ทำสีเนี่ยสมมติว่ามือคุณลูกค้าเลอะก็พอไปจับปุ๊บก็อาจจะมีคราบสกปรกติดอยู่บนประตูนิดนึงด้วยความที่เขาเป็นสีแค่รองพื้นนะคะไม่เหมือนกับการที่เราลง finishing นะคะขั้นตอนสุดท้ายของการทำสีเป็น protect สีที่เราทำลงไปสมมติว่าเราทำสีโอ๊กใช่ไหมคะก็จะมีการลงสีโอ๊กก่อนแล้วก็จะมีการลงแลกเกอร์ปิดทับอีกขั้นตอนหนึ่งอันนี้เป็นการสมมุติขั้นตอนง่ายๆแค่2ขั้นตอนแต่ว่าเวลาเราทำสีจริงๆอะนะคะเราทำประมาณ 4-5 ขั้นตอนนะคะสำหรับประตู HDF ตัวนี้นะคะก็ยังไงคลิปนี้ถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคลังวัสดุไม้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมอยากให้ฝนทำคลิปอะไรดีๆมานำเสนออีกก็ยังไงอย่าลืมกดคอมเมนต์นะคะหรือว่าจะ inbox เข้ามาใน message นะคะของ Facebook หรือว่า LINE ทุกช่องทางได้เลยนะคะยินดีที่จะทำ EP ต่อๆไปนะคะยังไงฝากด้วยนะคะ